สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับวันนี้เราจะเอา BM ของผมมาเปลี่ยนสีใหม่นะครับวันนี้ผมก็อยู่กันที่ Wrap Area นั้นเพื่อนนี่เลยสำหรับใครที่สนใจอยากจะเปลี่ยนสีรถหรือว่าอยากจะติดฟิล์มกันรอยก็สามารถมาทำกันได้นะที่ Wrap Area นะครับทุกคนนี่เลย นี่ตอนนี้สีรถเดิมเป็นสีฟ้ากับบูอยู่นั้นเพื่อนนะคันนี้ทำสีมาน่าจะ2ปีเข้าปีที่3แล้วรู้สึกว่าเบื่อสีนี้แล้วจริงๆผมว่าสีนี้มันก็สวยแล้วนะทุกคนนะมันเข้ากับรถผมแล้วนะล้อสีทองเบรกสีแดงมุมสีส้มนะทุกคนนะตอนนี้รู้สึกว่ามันลงตัวแล้วแต่ว่าเราอยากจะแต่งใหม่นะทุกคนนะก็เลยจะมาเปลี่ยนสีใหม่ทุกคนเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าผมจะทำสีอะไรนะทุกคนนะตอนนี้ก็คือมีเล็งสีใหม่ไว้ก็คือจะเป็นพวกสี GT Silver นะก็คือเป็นสีเงินเนาะของ Porsche เนาะแล้วก็จะเป็นพวกสีของ M4 พวก Sao Paulo Yellow อะไรพวกนี้เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะไปสีไหนดีเพราะว่าถ้าเกิด ทำสีเงินมันก็ยังเข้ากับตัวสีล้อนะเพื่อนนะเดี๋ยวมารอลุ้นแต่ว่าประมาณ 80% ก็คือเป็นสี GT Silver นะทุกคนนะนี่มีอีกสีหนึ่งสีนี้ก็ชอบนะเป็นสีชมพูนะเพื่อนนะสีนี้สวยมากเลยเพิ่งเคยเห็นมาอยู่กับตัว Corvette C8 ด้วยทุกคนนะผมก็เพิ่งเคยเจอสวยมากสวยมากอันนี้จะเป็นสีชมพูเขาเรียกว่าชมพูเกล็ดทองนะเพื่อนนะเป็นมุกสีทองเนาะตอนแรกเข้าใจว่าเอ้ยมันคือชมพูพาสเทลไม่ใช่นะถ้าเกิดมาดูใกล้ๆอ่ะมันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นมุกสีทองประกายขึ้นมาเลยนะเพื่อนนะสวยมากเพิ่งเคยเห็นนะทุกคนนะแล้วก็มีอีกสีหนึ่งเนี่ยตอนเลี้ยวเข้ามาสวยมากสะดุดตาเลย เป็น Honda City สีเขียวครับทุกคน สีนี้สวยมากเพิ่งเคยเจอเนี่ยน่าสนใจน่าไปทำ City มากเลยทุกคนนะสีนี้สวยสวย เดี๋ยวมารอลุ้นกันทุกคนนะว่ารถผมเปลี่ยนสีใหม่จะสวยหรือเปล่านะก็ ประมาณ 80% เนี่ยแหละจะเป็นสี GT Silver นะสีเงินนะก็ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่ารถสีเงินล้อสีทองแล้วก็ตัดด้วยเบรกสีแดงนะทุกคนนะแล้วก็จะมีมุมส้มด้วยประมาณนี้นี่วันนี้เราก็มาทำกันที่ Wrap Area นะครับทำดีมากเนี่ยให้ดูพวกมุมต่างๆเวลาเขาเก็บฟิล์มนะทุกคนนะเราแทบจะไม่เห็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ พวกมุมอะไรเงี้ยเขาแบบพับเก็บเข้าไปในขอบแบบดีมากเลยดูเห็นไหมเนี่ย ดูดิเห็นปะ งานเขาแบบเนี้ยบมากทุกคนเห็นไหมเนี่ยแทบไม่เห็นรอยต่อฟิล์มเลยเห็นไหมเขาแบบพับเข้าไปแบบซ่อนไปข้างในเลยนะเพื่อนนะ ดีมากดีมากก็เดี๋ยวมารอลุ้นเนาะทุกคนนะว่ารถผมทำเสร็จจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตตอนทำเสร็จนะครับไป
The next day.
โอเคครับทุกคนตอนนี้รถผมก็ทำสีใหม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับบอกเลยว่าใช้เวลาแค่1วันเพื่อน1วันคือรถผมเปลี่ยนสีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าผมก็ไปเอารถประมาณสัก 2-3 วันนะเพราะว่าผมก็ทิ้งรถจอดตากแดดไว้แบบไม่ได้ใช้นะเพราะว่าเผื่อมันแบบเขาเรียกว่าอะไรฟิล์มมันมีเอฟเฟกต์เช่นฟิล์มมันเด้งเนาะพอมันเจอแดดอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะต้องกลับมาใช้งานก่อนเราถึงจะเข้าไป recheck ผมก็เลยทิ้งรถไว้ยาวๆเลยประมาณสัก3วันอะไรเงี้ยโดยประมาณนั้นเพื่อนนะเผื่อว่าแบบฟิล์มมันเด้งเขาจะได้แบบแก้แล้วก็จะได้ไม่มีปัญหาตอนที่ผมเอามาใช้นั้นเพื่อนนะเดี๋ยวพาไปดูนะว่าสีใหม่ GT Silver จะสวยแค่ไหนก่อนที่จะไปดูตัวรถนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะเปลี่ยนสีรอบคันนะและเปลี่ยนสี ติดฟิล์มกันรอยนะไม่ว่าจะเป็นใสหรือว่าจะเป็นด้านก็สามารถไปทำกันได้ที่ Wrap Area นะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะว่าสีรถใหม่ผมจะสวยแค่ไหนนี่เลย นี่เป็นไง สวยปะ อ่ะ ให้ดูเต็มๆทุกคน ดูสวยมากเลยอ่ะ ดูแบบไม่เด่นนะทุกคนนะชอบเลยอ่ะทุกคน เป็นเงินตัดดำครับทุกคนนะแต่ว่ามันก็ยังเด่นตรงที่ล้อนะทุกคนนะเป็นล้อสีทองเนาะจริงๆถ้าเกิดผม เปลี่ยนล้อสีทองอ่ะเป็นสีเงินหรือว่าสีขาวอ่ะโหบอกเลยว่ารถดูคลีนขึ้นเยอะเลยนะเพื่อนนะจริงๆตอนแรกแผนอ่ะตั้งใจอยากจะทำพวกสีแดงสีส้มสีเหลืองอะไรพวกนี้นะทุกคนนะสีเขียวอะไรพวกนี้แต่รู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบสีที่มันเด่นๆสีเด่นๆอ่ะ มันทำแป๊บเดียวเราก็จะเบื่อทุกคนผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำสีที่มันแบบมันดูแบบธรรมดาทุกคนมันดูแบบไม่ค่อยเบื่อสีเนี้ยรู้สึกว่าทำแล้วมันไม่ค่อยเบื่อทุกคนผมก็เลยแบบเอ้ยชอบสีนี้คือจริงๆผมมาชอบสีตัว Porsche อยู่แล้วสี GT Silver นะรู้สึกว่ามันดูกี่ทีแล้วมันก็ไม่เบื่อทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้มาดูสีใกล้เนี่ย เข้าใจง่ายๆมันคือสีเงินครับทุกคนเงินมุกเงินนั้นเพื่อนนะไม่มีมุกทองไม่มีเกล็ดอะไรเลยทุกคนก็คือเป็นสีเงินแบบเรียบๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบสีเงินแบบเฉดนี้นั้นเพื่อนนะจริงๆอ่ะมันสามารถปรับสีได้นั้นเพื่อนนะจริงๆสีอ่ะผมเคยแจ้งไว้แล้วมันมีแบบโอ้โหเป็นพันเฉดเลยนั้นเพื่อนนะยิ่งสีเงินอย่างเงี้ยเราสามารถเลือกได้นะไม่ว่าจะเป็นเงินมุกเทาเงินมุกทองเงินด้านหรือว่าจะเป็นเงินเงามันสามารถเลือกได้หมดเลยเพื่อนแต่ว่าผมชอบสีเงินที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าเนื้อเงาเนาะเนื้อเมทัลลิกเพื่อนๆผมว่ามันสวยดีก็แล้วแต่ชอบนะจะชอบเงินเงาเงินด้านอะไรเงี้ยก็สามารถคุยกับทางร้านได้หมดเลยหรือว่าอยากจะได้ให้มันเป็นแบบเหลือบน้ำเงินเหลือบทองอะไรเงี้ยเราก็สามารถคุยกับทางร้านได้อย่างที่ผมบอกฟิล์มเขามีเกินพันนั้นเพื่อนนะสามารถเลือกเฉดได้เลยเนี่ย อันเนี้ยเราเขาเรียกว่าจอด ถ่ายกลางที่โล่งนั้นเพื่อนนะสีมันก็จะเป็นสีเงินประมาณนี้แหละเงินติดออกดำๆนิดนึงนั้นเพื่อนนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบดำเทามากนะแต่ว่าถ้าเกิดจอดถ่ายกลางแดดนั้นเพื่อนนะช่วงบ่ายโมงอะไรเงี้ยแดดเปรี้ยงๆอ่ะสีมันก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าเงินสว่างเลยเป็นเกล็ดสีเงินเลยนั้นเพื่อนนะสวยมาก แต่ว่าถ้าเกิดคันนี้อยู่ในที่มืดนั้นเพื่อนนะเช่นอยู่ในอุโมงค์อยู่ในใต้สะพานอะไรเงี้ยหรือว่าขับรถกลางคืนอะไรเงี้ยสีเงินมันจะเป็นสีประมาณนี้ทุกคนทุกคนเห็นประตูปะ มันจะเป็นสีเงินแล้วก็ออกเทาๆนิดนึงนั้นเพื่อนนะแต่ส่วนตัวคือแบบสวยมากเลยชอบมาก เป็นไงสวยมากอ่ะเดี๋ยวเราให้มาดูผลงานที่ร้านนั้นเพื่อนนะฟิล์มของที่ Wrap Area นะนี่ผลงานเขา วิธีสังเกตนั้นเพื่อนนะว่าร้านไหนทำดีไม่ดีเนี่ยให้มาสังเกตตามพวกขอบมุมครับทุกคนไอ้พวกชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม่ต้องไปสังเกตทุกคนเพราะว่าที่ไหนมันก็ทำได้นะคือตรงเนี้ยมันทำง่ายมากส่วนใหญ่คือเนี่ยตรงนี้เลยจุดปราบเซียนเลยนะคือพวกแบบ เขาเรียกว่าจุดที่มันแบบเก็บขอบมุมอะไรเงี้ยหักมุมเลยตรงเนี้ยตรงเนี้ย เป็นวิธีสังเกตเลยว่าร้านไหนเขาแบบใส่ใจเรื่องคุณภาพนั้นเพื่อนนะเห็นปะคือแบบมุมขอบทุกอย่างเขาเก็บแบบเนียนกริบเลยเห็นปะ ดูดิ เนี่ยวิธีสังเกตนะว่าที่ไหนแบบทำแรปฟิล์มดีไม่ดีก็สังเกตตามพวกขอบมุมขอบประตูอะไรพวกนี้ตรงที่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นขอบเป็นสันเยอะๆอะไรตรงนี้เดี๋ยวให้มาดูพวกมือจับตรงนี้ ทุกคนลองมาดูมือจับตรงนี้เห็นปะ มือจับตรงนี้แบบเนียนเรียบกริบเลยเพราะว่าตอนแรกอะผมเคยทำที่อื่นมาเนาะไม่พูดชื่อแล้วกันตรงเนี้ยจะยับมากเลยทุกคนนะตรงเนี้ยมันทำยากมากเลยนะก็ลองหาร้านที่มันแบบทำดีๆนะทุกคนนะจริงๆอันเนี้ยมันจะเป็นพวกเรื่อง detail รายละเอียดต่างๆนะแล้วแต่ร้านเขาจะใส่ใจแค่ไหนนั้นเพื่อนนะแต่ส่วนตัวคือแบบชอบมาก วันเดียวเสร็จเพื่อนๆทำสีวันเดียวเสร็จเหลือเชื่อมากเลยอะ สวยมาก ดูเรียบดีเนาะทุกคนเนาะถ้าเกิดแบบไม่ได้มามองด้านข้างนะพอมองด้านข้างรถมันก็ดูซิ่งขึ้นเลยถ้าเกิดมองด้านตรงหรือว่ามองด้านหลังอะไรเงี้ยรถมันก็จะดูแบบ ธรรมดามากเลยเพื่อนนะเหมือน BM Series 3ทั่วไปเลยแต่ว่าคันนี้มันเด่นตรงล้อ <laughs> มันเป็นล้อทองนั้นเพื่อนนะ ดูดิ แต่ส่วนตัวชอบมาก รู้สึกว่าขับไปไหนแล้วแบบคนไม่ได้แบบหันมามองมากนะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นรถสีที่มันจี๊ดๆอะเช่นสีฟ้าก่อนหน้านี้โอ้โหขับไปไหนคือแบบมีแต่คนมองเพื่อนผมก็เลยแบบ สีนี้รู้สึกว่ามันก็ดูคลีนดีแต่ว่าพอแบบคนเห็นคันเต็มอะคนมันก็จะมามองว่าแบบเอ้ยทำไมคันนี้มันดูแบบดูซิ่งจังวะเพราะว่าล้อมันเป็นสีทองนะมันเลยเด่นนั้นเพื่อนนะแต่ว่าส่วนตัวรถอะมันไม่ได้เด่นอะไรขนาดก็คือแบบเรียบๆเลยเหมือนรถธรรมดานะเพื่อนนะก็คือเป็นสีเงินสีขาวอะไรประมาณนี้แหละ ก็เป็นว่าใครชอบคันนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยหรือว่าใครที่อยากจะทำสีรถนะก็ไปทำกันได้ที่ Lab Area แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมคิดว่าผมจะ เปลี่ยนลิ้นหน้ากับตัวสเกิร์ตข้างใหม่นั้นเพื่อนนะอันเนี้ย จำไม่ได้แล้วเป็นทรงอะไรลิ้นหน้าแต่ว่าด้านข้างมันเป็นทรง Emperor นะแต่ว่าเป็นคาร์บอนรู้สึกไม่ค่อยชอบแล้วเดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนเป็นตัวของ Ado นั้นเพื่อนนะคิดอยู่ว่าจะเปลี่ยนลิ้นหน้า Ado ด้วยหรือเปล่าแต่ว่าด้านข้างอ่ะเล็งไว้แล้วเป็นของ Ado ก็คือมันจะเป็นสเกิร์ตคาร์บอนแบบชิ้นยาวไปเลยนั้นเพื่อนนะแต่ว่า Emperor ทุกคนลองสังเกต คือ Emperor มันจะเป็นแบบอันสั้นๆนั้นเพื่อนนะคือมันจะไม่เต็มตรงนี้เนาะเนี่ยมันไม่เต็มตรงนี้คือมันจะมีแค่แบบช่วงด้านกลางแล้วก็ตรงด้านหลังนั้นเพื่อนนะคิดว่าจะเปลี่ยนด้านข้างเนี่ยแหละเป็นของ Ado แล้วก็ลิ้นหน้ากำลังลังเลอยู่ว่าจะเปลี่ยน Ado หรือเปล่าเพราะว่าลิ้นหน้าตัวนี้มันยังไม่แตกเลยเพื่อนนะเสียดายจริงๆชิ้นนี้ก็แบบเป็นหมื่นนะเนี่ยลิ้นหน้าตัวนี้เป็น2ชั้นด้วยเพื่อนนะกำลังเล็งอยู่ว่าจะเปลี่ยน Ado แบบรอบคันหรือเปล่าแต่ว่าด้านหลังก็ยังคงคอนเซปต์ Emperor นะเพราะว่ามันเป็นของแท้หมดเลย diffuser อะไรเงี้ยชุดหลังนี่ก็แบบประมาณเกือบแสนนะนั่นเพื่อนชุดหลังเลยแบบไม่เปลี่ยนดีกว่านั้นเพื่อนนะแต่คิดว่าอนาคตเนี่ยเปลี่ยนแน่นอนเร็วๆนี้แหละด้านข้าง Ado ลิ้นหน้าลังเลอยู่ว่าจะ Ado หรือเปล่ารอเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์หน่อยเนาะว่าจะเอาด้านหน้ากับด้านข้าง Ado ทั้งคู่เลยหรือเปล่านะประมาณนี้เพื่อนๆก็เป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยคลิปหน้าเดี๋ยวผมว่าจะรีวิวคันนี้เขาเรียกว่าจะคุยเรื่องตัว warranty ตัวรถด้วยเผื่อใครที่แบบเพิ่งขับ BM เนาะอยากรู้ว่าเอ้ยถ้าเกิดรถที่มันหมด warranty หรือว่าหมด BSI แล้วอ่ะค่า maintenance ค่าใช้จ่ายอ่ะจะแพงหรือเปล่าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูนั้นเพื่อนเพราะว่าคันนี้ warranty หมดแล้ว BSI หมดแล้วผมจ่ายเงินล้วนเลยนั้นเพื่อนนะบอกเลยว่าหลายบาทนั้นเพื่อนนะเอาเป็นว่าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้ามีประโยชน์แน่นอนเพื่อนไปแล้วผมบ๊ายบาย